อี อี ซี จะมาจริงหรือไม่ภาคตะวันออกไทยเป็นโอกาสหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยจะมาคุยกันนะครับ ทุกคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่ช่อง Property Property Expert ที่มาพูดคุยเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันนะครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการ อี อี ซี ว่ามันเริ่มเงียบแล้วเนี่ยแต่ว่าทิศทางเนี่ยเฮ้ยโอกาสของไทยอยู่ตรงนี้จริง ๆ หรือเปล่าหรือว่าจะไปตรงไหนได้อีกนะครับนี่ผมได้เกียรติจากพี่เอนะครับพี่ศรีพงศ์ศรีสว่างวงศ์นะท่านเป็น Head of Investment Property Program นะครับจากบริษัท Origin Property จำกัดมหาชนครับก็จะถามพี่เอนะครับเรื่องของภาคตะวันออกครับพี่เอซึ่งช่วงหลังมาเนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยก่อนนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยพูดถึงเยอะมากเลย
ครับ
นะครับเรื่องของภาคตะวันออกจะเป็นโอกาสของประเทศไทยนี่คือขุมทรัพย์ถ้าไม่มีตรงนี้ปุ๊บไม่รู้จะเอาอะไรไปขายเขาแล้วแต่วันนี้เนี่ยรู้สึกจะเริ่มเงียบเลย
ครับ
ไม่ค่อยมีคนพูดถึง อี อี ซี ไม่ค่อยมีคนพูดถึงภาคตะวันออกเลย
ครับ
เอาในมุมของพี่เอครับก็ไปอยู่ในภาคตะวันออกค่อนข้างเยอะทำโครงการเยอะมากเลย
ใช่ครับ ครับ
อย่างแรก Origin เห็นอะไรกับภาคตะวันออกครับว่ามันมี
ครับ
potential มากแค่ไหนครับ
ครับเพราะว่าหายไปเนี่ยเป็นเพราะว่าโควิดดังกว่า <laughs> แต่ถ้าคนอยู่ในพื้นที่จริงๆจะเห็นนะครับมีหลายอย่างที่ถูกลงทุนไปในในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าข่าวอาจจะออกน้อยไปนิดนึงอย่างอย่างเช่นต้องบอกว่าเสาสัญญาณ
อืม
ห้าจี เนี่ยนะครับ
ครับ
ในกลุ่ม อี อี ซี เนี่ยลงทุนไปค่อนข้างมาก
อืม
แล้วพอ ห้าจี มันเป็นประโยชน์ต่อโรงงานนะครับที่บอกว่ามันมันมันไม่ใช่ยิงจากดาวเทียมอย่างเดียวมันต้องใช้เสาสัญญาณประกอบกันหลายอย่างเนี่ยมันจะทำให้โรงงานสมัยใหม่
อืม
นะครับเกิดขึ้นอย่างถ้าสมมติว่าคนติดตามจริงๆเนี่ยก็อย่างอย่างอาจจะเห็นบางธุรกิจที่ที่ฟุบไปในช่วงโควิดที่ผ่านมาอย่างเช่นเนี่ยรถยนต์บางเจ้าอะไรเงี้ยแต่โรงงานยังอยู่นะครับเพราะว่าก็มีอีกเจ้าหนึ่งมาเทคนะครับใช่ป่ะครับแล้วก็ใกล้เปิดตัวแล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า อ๋อ อืม
อี อี ซี เนี่ยมีการ movement แล้วก็การขับเคลื่อนอยู่นะครับเพียงแต่ว่าข่าวข่าวมันหายไปเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับครับ
หากถอยมาภาพใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะ อีอีซี
ครับ
เนี่ยเปรียบเสมือนแบบถ้าเรานึกถึงภาพเก่าๆคือนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
ก็เป็นแนวดั้งเดิมที่มีมาหลายสิบปีเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่วันนี้เหมือนมาปัดฝุ่นทำให้มันดูฟูฟ่างอาจจะอัปเกรดเป็นเทคโนโลยีมากขึ้น
ครับ
ในมุมของพี่เอในมุมของ Origin เนี่ยทำไมคิดว่าต้องเป็น อี อี ซี ภาคตะวันออกเนี่ยไม่ไม่แบบเชียงใหม่หรือแบบเมืองอื่นๆที่น่าสนใจกว่าเลยครับ
ครับผมต้องต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยพื้นฐานของบ้านเราเนี่ยเรื่องการส่งออกนะครับก็ต้องใช้ท่าเรือ
อืม อืม
นะครับเป็นหลักไม่ใช่เครื่องบินนะครับเพราะว่าหลายหลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้วันนี้
อืม
อี อี ซี มันเกิดมาจากท่าเรือและหลังจากนั้นเราก็ก็มี
อืม
ยุคนั้นก็คือยุคไทยแลนด์โชคช่วงชวันแล้วก็เปิดเป็นนิคมอุตสาหกรรมซึ่งเราให้สิทธิพิเศษทางภาษีเรียกว่า บี โอ ไอ เนี่ยในในย่านนั้น
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยการลงทุนชอบที่โดยเฉพาะนักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะชอบเข้าไปในนิคมเพราะว่าได้สิทธิ บี โอ ไอ จากทางภาครัฐ
อ่า
นะครับภาษีตั้งแต่ภาษีของบริษัทยันไปถึงภาษีของพนักงานด้วย
โอ
ต่ำลงก้ว่ากรุงเทพเยอะนะครับ
อืม
จริงๆเนี่ยมีใบอนุญาตออกมาหลายใบนะครับขนาดกลุ่มที่ยังไม่เคยทำก็ไปทำอย่างต้องต้องบอกว่าพอทาง ซี พี เนี่ยประมูลเขาเรียกนะรถไฟความเร็วสูงไปเนี่ยก็
ครับ
ก็ทาง ซี พี ก็เริ่มตั้งนิคมอุตสาหกรรมเหมือนกันนะครับหลายๆที่ก็ก็พยายามที่จะไปตั้งนิคมเพราะว่า
อืม
นิคมเนี่ยเป็นแรงแรงดึงดูด ชาวต่างชาติให้มาลงทุนนะครับแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆก็ต้องบอกว่าก็ เป็นแรงขับเคลื่อนตัวหนึ่งเนี่ยที่ที่เราก็ต้องช่วยกันแหละผมว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สร้างรายได้แล้วก็ต้องบอกว่า รายได้ที่ไม่ได้แพ้กรุงเทพเลยนะครับก็คือ ตัวระยองอย่างเงี้ยครับรายได้โดยรวมของเขาเรียกนะรายได้ถัวเฉลี่ยของประชากรเนี่ยสูงมากนะครับไม่ไม่ได้
อืม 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 อืม
น้องๆกรุงเทพเลยชลบุรีก็ลองมานะครับถ้าตอนนี้มันมีสิ่งใหม่ๆอยู่เนี่ยเทคโนโลยี สี่จุดศูนย์ ที่ ห้าจี เนี่ยก็มาตอบมาพยายามที่มาตอบรับตรงนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยที่มันเป็นระบบคลาวด์ระบบออนไลน์หรือต่างๆเนี่ยทำไมรัฐบาลถึงไปเลือกที่ศรีราชา
อืม
มันจริงๆมันคือต่อยอดมาจากพื้นฐานเดิมนะครับต้องบอกว่าศรีราชาเป็นจุดขึ้นลงของเขาเรียกฮะเคเบิลใยแก้วนำแสง
อืม อ๋ออืม
ที่เราเลือกเขาเรียก ลากผ่าน over เขาเรียกใต้มหาสมุทรนะครับเขาเรียกเคเบิลใต้น้ำ
อืม ครับ
นะครับที่ลากจากมาจากสิงคโปร์ฮ่องกงเนี่ยมันวิ่งขึ้นที่ศรีราชาหมดเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเหมือนเป็นต้นตอที่เราจะไปเชื่อมสู่ worldwide นะครับก็ถ้าเราไปตั้งอยู่ตรงนั้นก็ น่าจะพัฒนาได้เร็วนะครับไม่ต้องตีไปย้อนไปย้อนกลับก็ไปเริ่มที่จุดศูนย์กลางตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มี
อืม
เขาเรียกกระทรวงใหม่ๆของรัฐบาลนะครับ
อืม
กระทรวงดิจิตอลอะไรเงี้ยก็เริ่มไปลงทุนแล้วแล้วก็มี
อ่าฮะ
มีแผนหลายๆอย่างที่ที่ทำที่ทำในย่านนั้นนะครับเงินเหล่านี้แหละครับที่ทำให้เขาเรียกนะฮะ เงินที่ไปลงทุนในเขตนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดงาน
อืม
เกิดงานเกิดอะไรขึ้นนะครับต้องบอกว่าก็ถือว่าเป็นย่านที่โชคดีกว่าในในหลายจังหวัด
อืม
ซึ่งจะต้องพึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างเดียว
ก็เห็นว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นโครงสร้างระดับประเทศอย่างเช่นรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ครับ
เห็นเรื่องของยุทธศาสตร์นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโครงสร้างเก่าจะย้ายที่เนี่ยมันก็เสียโอกาสเยอะแต่ถ้าเอาที่เดิมเนี่ยยังชุมสายไอเคเบิลอย่างที่บอกนะเรื่องของนิคม
ครับ ครับ
เรื่องของสิทธิพิเศษ บี โอ ไอ หรือแม้กระทั่งถนนหนทางเนี่ยโอ้ยผมไปมาถนนใหญ่มาก
ครับ ใช่ครับ ครับผม
คือเหมาะกับทำโลจิสติกส์แถมมีท่าเรือด้วยแต่ว่า
ใช่ครับ
หากมองจริงๆก็ถือว่าเป็นสวยงามมากเลยสำหรับแข่งขันกับทางต่างชาติอย่างเช่นเวียดนาม
จากคนที่ทำงานแล้วก็ฟังข่าวแล้วก็อยู่ในอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นความหวังเดียวแหละ
อืม อืม
ซึ่งเราอาจจะบางทีเราอาจจะสู้เวียดนามไม่ได้ก็ได้แต่ว่าถ้าเราไม่มีเลยเราอาจจะ
แย่นะ
สู้สู้ไม่ได้อีกหลายประเทศ
โอ
เพราะตอนนี้หลายประเทศก็จะมีเหมือนโปรเจกต์โมเดลของเวียดนามไม่ว่าจะเป็นพม่าเอ่ยกัมพูชาเอ่ยก็พยายามที่จะดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศจากต่างประเทศเข้าไปลงทุนเพื่อสร้างงานสร้างกิจกรรมทางเศรษฐกิจในประเทศ
้ อืม อ่า
นะครับไม่ไม่ได้หวังพึ่งเขาเรียกนะฮะการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับครับ
โอ้โหก็เป็นความหวังเลยนะผม
เป็นความหวังครับก็ก็คือว่าก็ตอนนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่า พอโควิดเราก็เห็นตัวเลขอยู่แล้วว่าพอพอท่องเที่ยวเสร็จปุ๊บเราก็เราก็เสร็จไปด้วยเลย
อืม อืม
<laughs> ตอนนี้มันก็ต้องมีอย่างอื่นมาทดแทนบ้างเหมือนกัน
มีคนเคยบอกว่าทาง อี อี ซี เนี่ยครับมันจะกลายเป็นอีกเหมือนอีกเมืองหนึ่งเลยอย่างเช่นเหมือนเราญี่ปุ่นก็มีโตเกียวเกียวโตโอซาก้าที่แบบมีเมืองใหญ่หลายเมืองอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ประเทศไทยอ่ะก็ก็แค่กรุงเทพอย่างเดียวมานานมากแล้วครับมันมีโอกาสที่ว่าศรีราชาหรือโซนฝั่งอ่า อี อี ซี จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่แบบใหญ่ไปเลยที่แบบว่าแบ่งกรุงเทพออกไปเลยเงี้ยครับ
ก็ก็ เอ่อเราคิดว่ามีความเป็นไปได้แล้วก็พยายามอยู่
อืม
หลายๆอย่าง เพราะว่านอกจาก infrastructure ที่ที่เมื่อกี้พยายามเล่าไปนะครับก็พอไปคลุกคลีอยู่ในพื้นที่เนี่ยระบบหลายระบบเนี่ยเขาถูกพัฒนา
ครับ อืม
นะครับอย่างอย่างต้องบอกว่าอย่างเช่นระบบการศึกษา
อืม
เอ่อเขาเรียกนะย่านนั้นนะครับเรื่องมหาวิเขาเรียกวิทยาลัยเทคนิคมหาวิทยาลัยเขาพูกันคือมันมีมีเขาเรียกให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับบรรดาโรงงาน ผลิตอาชีพแปลกๆหรืออาชีพที่ถูกโรงงานเนี่ยขอมาเนี่ยเพื่อป้อนนะครับตอนตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม อืม อืม
เขาก็เตรียมพื้นฐานตัวนี้ไว้พอสมควรเพราะฉะนั้นโครงสร้างการศึกษาในกลุ่ม อี อี ซี ก็จะเป็นเป็นลักษณะของ ตัวใหม่ที่ที่ไม่ไม่เหมือนกับจุฬาธรรมศาสตร์ที่กรุงเทพ
อืม เหมือนเป็นการสร้างเมืองเลยนะครับแล้วเมืองเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แรงงานมันจะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลมหาลัย
ครับ มี ใช่
มีอะไรที่แบบทำให้เกิด
ครับ
environment ecosystem ของคนที่อยู่ในนั้นเพราะว่ารู้สึกว่า
ใช่
อี ซี จะจะต้องการดึงแรงงานต่างชาติหรือว่าอ่ะ high skill คนเก่งๆเนี่ยจากต่างชาติเข้ามาทำงานก็ไม่ใช่แรงงานที่แบบใช้มือ
ครับ
ทุบๆแล้วแต่เป็นแบบใช้สมองเหมือนใช้แบบว่าดิจิตอลมากขึ้น
ใช่ ครับ
นั่นเนี่ยพอคนที่มีแบบว่าเงินเดือนสูงเนี่ยก็ต้องการชีวิตที่ดีด้วยก็ต้องมีเมืองเขาอยู่ไม่ใช่แบบโอ้โหมาแบบกันดารเลยก็ไม่ไหวต้องการพื้นที่ดีนั้นก็เริ่มเห็นการพัฒนาพวกโรงพยาบาลอ่านะครับโรงเรียนนานาชาติ
ครับ ใช่ครับลงมาดีๆ ใช่ครับ
เพราะนั้นโรงเรียนชาติดีมากเลยนะครับ
ใช่ครับย่านนั้นจริงๆโรงเรียนนอกจากถ้าถ้าพูดถึงตัวศรีราชาจริงๆเนี่ยมันเหมือนมันเหมือน ซอยสามสิบเก้าซอยห้าสิบห้าของกรุงเทพแหละที่เป็น
อ่าทองหล่อเลย
ทองหล่อ
อ่า
พร้อมพงษ์ที่ชาวญี่ปุ่นไปเกาะตัวกันอยู่แล้วก็มีโรงเรียนญี่ปุ่นจากสาขาจากพระรามเก้าไปตั้ง
อืม อืม ครับ
นะครับมีโรงพยาบาลที่พนักงานพูดภาษาญี่ปุ่นได้คือเขาก็เกาะกลุ่มกันอยู่ในศรีราชาผมว่าเมืองมันก็จะเติบโตจากเขาเรียกนะฮะสปอนเซอร์หลักของเรานะครับต้องบอกว่าจริงๆญี่ปุ่นเป็นสปอนเซอร์หลักในการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศมามาช้านานแต่ตอนนี้ก็มีหลายๆชาติเข้ามาแต่แหล่งที่มันดีที่สุดก็คือศรีราชานั่นแหละที่มันเขาเรียกว่ามันครบองค์ครบองค์แทบจะกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่า
อืม อืม อืม
ยังไงเนี่ยเขาจะโตเป็นนครหลวงของ อี อี ซี มันมันมันไปสร้างที่อื่นเอาที่ดินมาสร้างใหม่เนี่ยโอ้โหกว่าไม่รู้อีกกี่สิบปีมันจะจะสมบูรณ์เท่าศรีราชาครับผมครับ
ไม่ง่าย ครับ คือจริงเนี่ยเรื่องตึกอะสร้างได้แต่ว่าสร้าง environment เช่นโรงพยาบาลอย่างเงี้ยแต่ย้ายโรงพยาบาลแหมก็ยากโรงเรียนอย่างเงี้ยครับบางคนเนี่ยไม่ต้องซีเรียสหรอกดูไหนก็ได้แต่ขอใกล้โรงเรียนลูกอะไรเงี้ย
ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอพวกเนี้ยเป็นเป็นแม่เหล็กเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยการที่แบบว่าคนบางคนอาจตอนนึกภาพนะว่าเราบางครั้งเราเนี่ยไปทำงานไกลๆอย่างแบบอินเดียแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกอยากอยู่ในเมืองนะ
ครับ ครับ ใช่
เราไปอยู่แบบเออไกลๆมากในป่าเราก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
คนญี่ปุ่นก็เหมือนกันเพราะว่าบ้านเมืองเขาอาจจะจะมีกับบ้านเรา
ครับ ครับ
อาจจะอยากอยู่ที่มันดูศิวิไลซ์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใน
ครับครับ
อี ซี ก็ต้องรับว่าเขาเป็นเมืองที่เพิ่งเติบโตเนาะอาจจะยังไม่เหมือนทองหล่อแหละนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผมมีมีลูกค้าหลายคนที่เคยตอนอยู่ที่พัทยาครับอยู่ที่ศรีราชา เอ่อซาโจ้หลายคนก็ยังอยู่ทองหล่อ
ครับ ครับ
ตอนเช้าก็มีคนขับรถไปละออกจากทองหล่อแล้วลูกเมียก็อยู่แถวทองหล่อนี่แหละคือเขาก็ยังอยู่ทองหล่อเพราะว่าสถานที่แบบไกลมาก
ครับ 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 เบอร์ใหญ่ๆสูงๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่น่าจะอยู่ที่กรุงเทพเป็นหลักเพราะว่ามันไม่ใช่ธุรกิจโรงงานอย่างเดียวมันก็จะมี
อืม
front มี marketing มีอะไรที่อยู่
อ๋อ
head of มันอาจจะที่อยู่ที่นครหลวงจริงๆของประเทศ
อืม
แต่ไอ้นั่นคือ เขาเรียกหัวของหัว head ของโรงงานผู้ผลิตอ่ะ
อืม
ต้องอยู่ใกล้โรงงานมันก็ต้องไปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครั่บเราก็คงต้อง
อา
มันมันมันเป็นลักษณะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับสูงยังไงผมก็มองว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็ระดับโรงงานหรือระดับเขาเรียกผู้ผลิตทั้งหลาย
โอเค อืม
นะครับเขาเรียก blue collar ที่เป็น engineer เบอร์ใหญ่ๆที่
อื ม
ต้องไปอยู่กับเครื่องมือเครื่องไม้เนี่ยก็ต้องอยู่ใกล้ชิดแต่ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าพัฒนามา เร็วรวดเร็วมากนะครับศรีราชาตอนนี้ก็มีทุกอย่างแล้วมีห้างมีแบรนด์ดังๆไปเปิดแล้วนะครับครับผม
ปีแล้วเห็นว่าปิดโรงงานแล้วก็เสียวว่าศรีราชาจะโดนด้วยแต่ว่าเห็นว่าเริ่มมี
ครับ
คนใหม่ที่แบบมีศักยภาพกลับเข้ามาทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
และหากพูดถึงเอ่อแรงหรือว่าคนที่ทำงานเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่าเงินเดือนสูงนะ
ครับ
เอาง่ายๆขั้นต่ำของเขาเนี่ยสูงกว่าไทยสี่เท่าแล้วครับหมายความว่าเขามีกำลังในการจ่ายกำลังในการเช่าหรือผลักดัน
ครับ
service หรือว่า Product แถวนั้นให้แบบราคาแพงขึ้นได้เลยหรือแม้กระทั่งผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราได้ยินคนญี่ปุ่นมาลงทุนแถวนั้นเยอะต่างชาติอื่นมีไหมครับเช่นจีนอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อมีครับมีครับมีครับก็ต้องบอกว่าอย่าง
อืม
ต่างชาติอย่างหัวเว่ยอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าแม้กระทั่งทางเยอรมันทาง
อืม
เกาหลีนะครับหรือทางจีนเองก็ก็มานะครับก็ก็มาลงทุนนะครับโดยเฉพาะจริงๆชาติจีนเนี่ยเขาพยายามเข้ามาหลายทีละแล้วก็ผมว่าคิดว่าในที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเขาก็คงจะเอาอุตสาหกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเข้ามาในในประเทศเรานะครับก็ไอไอตัวเลขตัวนี้เนี่ยไม่ต้องดูจากผมดูจาก
อืม อืม อืม
ดับเบิลยู เอช เอ ดูจาก <laughs> ดูจากนิคมอุตสาหกรรม
<laughs> อื
<laughs> ใช่ไหมครับก็คือ
ม
ตรงนั้นก็ได้นะครับอมตะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถ้าถ้าไปดูผลประกอบการหรืออะไรเนี้ยก็จะเห็นว่าเขาก็มองแนวโน้มตัวเองเนี่ยว่าสามารถดึงนักลงทุนจากนานาชาติเนี่ยเข้ามาในนิคมเพราะว่าต้องบอกว่าศรีราชาก็อาศัยศรีราชาก็คือเมืองหลวงของอุตสาหกรรมนะครับก็
อืม อืม
อาศัยนิคมเหล่านั้นนะครับที่มีอยู่เยอะที่สุดในในกรุงเอ่อเขาเรียกในประเทศไทยเนี่ยนิคมที่เยอะที่สุดก็อยู่อยู่ย่านนี้ทั้งหมดเขาเรียกกระจุกตัวกันอยู่ที่ด้านนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันใกล้ท่าเรือ
อืม อืม ครับ
ท่าเรือที่กำลังทำเฟสที่สามอยู่ครับผมครับ
ใช่ครับ หลายคนงงว่าทำไมท่าเรือถึงสำคัญขนาดนั้นคือมันขนส่งสินค้าด้วยนะแล้วต้นทุนเรือมันไม่ไม่แพง
ใช่ เครื่องบินแพงมาก
ไม่แพงมากใช่แต่ก็จะเริ่มถูกลงเนาะซึ่งเราเห็นอาลีบาบาก็มาเปิดโกดังหรือว่ามาทำในแถวอ่าเส้นที่ไปตะวันออกอะไรอย่างเงี้ยครับขนส่งโลจิสติกต่างๆก็เห็นภาพว่ามากขึ้น
<laughs> ครับผม ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
หรือแม้ในเห็นเรื่องของท่าเรือเฟอร์รี่ที่แบบเชื่อมกับชะอำ
ครับ
ก็เริ่มทำเป็นเป็น route เส้นทางที่แบบเออดูเหมือนจะเชื่อมนิคมกันแล้วนะเห็นภาพว่าเฮ้ยมันมันมีทิศทางที่เติบโตขึ้นตลอดนะแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ยินข่าวเท่าไหร่แต่คนทำงานยังทำงานอยู่ตลอดนั้นถ้าเรามองว่าวันนี้เนี่ยนะครับในตัวศรีราชาเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
อี ซี เนี่ยอาจจะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ที่แบบเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะ
ครับ
เมืองหลวงของอุตสาหกรรมและมีชาวต่างชาติหลายเชื้อชาติมาเยอะจีนเออญี่ปุ่นเออแล้วพวกนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เป็น high income เลยล่ะแบบเงินเดือนเยอะมาก
ครับ ครับ
อย่างนี้อสังหาแถวนั้นน่าจะขึ้นด้วยไหมครับ
เราเห็นตลาดเพราะว่าจริงๆเนี่ย Origin ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไปศรีราชา
อืมอืมทำนานละ
ถ้าใครติดตาม Origin เนี่ยเราก็เรามีตัวเลขเราเห็นอะไรหลายอย่างนะครับเราก็คิดว่าเราเชื่อมั่นว่าเมื่อ investment ใหม่ๆที่กำลังจะลงไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกนะขบวนหัวจักรเนี่ยคงไม่ใช่คนไทยหรอกครับที่มาติดตั้งหรือว่าเอาเทคโนโลยีเข้ามา
อืม
<laughs> รวมถึงที่เราเห็นอยู่แล้วก็คือไอ้เสาสัญญาณ ห้าจี เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ เฮดของเขาเนี่ยไม่ใช่คนไทยแล้วบริษัทเจ้าของเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะ ให้ให้มาอยู่แถวศรีราชาโดยให้มาอยู่ทาง service apartment นะครับซึ่งซึ่งเป็นบริษัทเป็นคนจ่ายเนี่ย
อืม
ทาง พนักงานของเขาที่เป็นระดับบนที่เป็น engineer เป็นผู้มีความรู้ตรงนั้นก็สบายใจกว่าเพราะว่าอยู่ในอะไรที่มันดูดูดีแล้วก็มีอาหารเช้ามีรถรับส่ง
อืม
มีคนทำความสะอาดให้ ทำให้ตลาด service apartment เนี่ยในศรีราชาเนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมากว่าสมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะถ้าใคร ไม่เคยไปศรีราชาก็พอไปเห็นตึกโอ้ตึกสูง แบรนด์ขออนุญาต
อืมมาได้ไง
ตึกสูงมีแบรนด์ต่างประเทศด้วยนะครับไม่รู้จะพูดได้ป่ะออกทีวีออกออก
เออคือ
แต่ว่ามีแบรนด์มีแบรนด์ใหญ่ๆจากต่างจากเขาเรียกหน้าที่ที่เป็น
อืม
chain นะครับก็มาตั้งว่าโอ้เป็นแบรนด์
อืม
service apartment เนี่ย แบรนด์ที่มีในกรุงเทพที่นั่นก็มีนะครับคราวนี้เราเราเองก็อยากจะสร้างแบรนด์ของเราเองนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ไทยเพราะว่าเราเรารู้ว่าถ้าเราใช้แบรนด์ต่างประเทศเนี่ย เราเราต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงต้นทุนจะสูงหมดทางบริษัท Origin นะครับก็ไปชวนทางดุสิตธานี
อ่า
มาจอยเวนเจอร์กันสร้างโครงการแรกระหว่างเรากับดุสิตธานีขึ้นชื่อ แฮมตันศรีราชานะครับซึ่งถือว่าเป็น location อยู่กลางเมืองศรีราชาเลยครับเราสร้างโปรแกรม Investment Property ไปส่วนหนึ่งทำเป็น Service Apartment เพื่อชวนให้นักลงทุนมาลงทุนโดยที่ไม่ต้องมาดูแลเราจะเป็นคนตั้งทีม Management มาดูแลแล้วก็
อืม
ผลิต <laughs> ผลิตเงิน หรือว่าค่าเช่ากลับไปให้กับเจ้าของห้องนะครับเพื่อจะลดความ
อืม
เอ่อเขาเรียกนะยุ่งยากในการดูแลนะครับแล้วก็สร้างความสม่ำเสมอของรายได้ตลอด
อืม อืม
ตลอดระยะเวลาเพราะว่าเวลาทำเองมันก็จะมีช่วงหายไปบ้างแต่ว่าเวลา ถ้าเราทำให้เนี่ยเราใช้ระบบเขาเรียกนะ เฉลี่ยกันก็คือรายได้เฉลี่ยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยกันของทั้งกลุ่ม
อืม อืม
นะครับมันก็จะเกิดความสม่ำเสมอขึ้น
ว้าวอันนี้ผมพูดในพอดีผมลงทุนที่ศรีราชาตอนประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วครับช่วงที่บูมมากญี่ปุ่นเนี่ยเพราะเราเคยลงทุนในกรุงเทพแล้วยิวต่ำมาก
ครับ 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 ครับ
ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ศรีราชาเดี๋ยวแปด
ครับ
รู้สึกโอ้โหทำไมมันน่าสนใจอย่างนี้เพราะหนึ่งคือคนกรุงเทพก็ไม่ค่อยอยากจะไปศรีราชาเพราะว่าบริหารจัดการยากเพราะว่าอยู่กรุงเทพอยู่แล้วว่าจะต้องลำบากไปศรีราชาทำไมอะไรเงี้ยครับแต่
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
demand คนญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าเม็ดเงินเขาเยอะจริงๆนะครับอย่างเช่นคอนโดแบบเฮ้ยก็ไม่ได้ดูหรูอะไรแปดหมื่นต่อเดือน
ครับ
ผมตอนผมเจอโหทำไมเขาเช่าแพงมากคือกำลังเงินเขาเยอะจริงๆทำให้แบบว่าศรีราชาช่วงนึงอ่ะไม่มีคอนโดแบบพอกับญี่ปุ่นอ่ะคือแบบต้องมาอยู่พัทยาเลย
เยอะ ใช่ ครับ
แต่ความจริงเนี่ยเขาชอบอยู่ศรีราชามากกว่าเห็นเลยว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนที่แบบเหมือนนกครับพอพออยู่ที่นี่ปุ๊บจะชวนเพื่อนๆมาอยู่ในในตึกนี้ด้วยกันเหมือนเหมือนเหมือนนกสร้างรังอะผมก็จำจำแม่นเลยแล้วเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ถ้าบอกว่าอ่า demand กำลังเริ่มมาแล้วนะครับหรือว่าทั้งโรงงานใหม่ๆกำลังจะมาอีกเยอะเลยเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
คนญี่ปุ่นแล้วผมเชื่อว่าคนต่างชาติโอ้โหค่าเช่า
ใช่ครับ
เยอะจริงๆแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตอนนั้นผมนะตอนนั้นผมนะ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้แต่ว่าอย่างที่บอกติดเรื่องของการต้องมาบริหารจัดการ
ใช่ครับ
แล้วก็บริษัทพวกนี้เนี่ยไม่ใช่คุณจะหาคนเช่าเองได้ง่ายนะก็ต้องดีลบริษัทผมเคยครับพี่เอครับตอนนั้นต้องไปหาบริษัทดีลแบบเป็นล็อตมาอยู่อย่างเงี้ยต้องไปต่อรองราคาซึ่งมาคนเดียวเขาไม่มานะครับเหมือนคนญี่ปุ่นอะพูดภาษาไทยไม่เก่งไม่เป็นเขาก็กลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ ครับ ครับ
ก็ขอดีลตรงกับบริษัทจะดีกว่าดังนั้น
ครับ
พอมันเป็น property แบบว่าเป็นโปรแกรมอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแบรนด์มาดีลให้
ครับ ครับ
โอกาสในการได้ราคาค่าเช่าสูงหรือว่าแบบทำกำไรได้ดีกว่าแบบปล่อยเช่าเองมันยังไงบ้างครับ
โปรแกรมตัวนี้ก็คือว่าเหมือนการลงทุนแต่ว่าไม่ใช่การเป็นการลงทุนซื้อหุ้นนะครับแต่เป็นการลงทุนซื้อคอนโด
อ๋อก็เหมือนซื้อคอนโดปกตินี่แหละ
นะฮะหนึ่ง ปกตินี่แหละแต่ปกติคุณก็ไปทำเช่าเองแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรก็คือยกสิทธิ์ตัวนั้นเนี่ยให้กับให้กับทางทีม
อ๋อโอเค
management เรานะครับ
อ่า
Hampton Management เรายกสิทธิ์ตัวนั้นให้สิบปีนะครับเราก็จะเอาเอาตัวนั้นนะครับไปหาลูกค้าวิ่งหาลูกค้านะครับแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นหักค่าใช้จ่ายของตัวเราออกค่า
อืม
management ของเราค่าพนักงานเราหักออกเหลือเงินเท่าไหร่ก็เอามาเฉลี่ยกันคือหลายท่านอาจจะเห็นโปรแกรมเหล่านี้นะ
อืม
investment property เนี่ยเคยอาจจะเห็นในผู้ประกอบการรายเล็กแล้วก็ทำส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น hotel
อืม
นะครับในต่างจังหวัดหรือจังหวัดท่องเที่ยวดังๆแต่ครั้งนี้เราเราถือว่าเป็น ไอ พี ตัวใหม่เลย
อืม
สำหรับการทำที่ไม่เกี่ยวกับโรงแรมแต่เป็นการทำในแหล่งงานนะครับโดยเฉพาะแหล่งงานที่ชาวต่างชาติ
อืม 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 อืม
นะครับที่จะไปนอนที่นั่นหรือไปอยู่ในกิจกรรมนิคมอุตสาหกรรมเหล่านั้นนะครับเราไปทำตรงนั้นเอารายได้จากตรงนั้นเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่ season ของการท่องเที่ยวเลยจะไม่ใช่พัทยาแต่จะเป็นงานที่จะเกิดขึ้นกับ activity ที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดในการดำเนินงานของนิคมอุตสาหกรรมหลายๆโครงการนะครับที่อยู่ในย่าน อี อี ซี ครับ
โอเคโอ้ยน่าสนใจเพราะว่าพัทยาเองก็
ครับ
<laughs> เป็น season
เป็น season ครับ
สี่เดือนหายไปอีกหลายเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ อันนี้สม่ำเสมอครับผม
ศรีราชาก็จะมีคนอยู่ยาวจริง
โครงการนี้ไม่อาจจะไม่ใช่โครงการแรกที่ที่เราทำ service ที่ที่บอกก็คืออย่างที่โรงแรมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ๆอืม อืม ครับ
เซบิททองหล่อซอยห้านี่ก็ของ Origin นะ
อ๋อ
แต่ <laughs> เป็น Origin กับโนมูระลูกค้าชัดเจนว่าจุดประสงค์เนี่ยฉันไม่ได้ทำเพื่อเออฉันไม่ต้องการซื้อเพื่ออยู่แต่ฉันต้องการซื้อเพื่อเพื่อสร้างรายได้
อืม
นะครับมันก็จะเป็นเหมือนเหมือนเอาธุรกิจโรงแรมของเรากับธุรกิจ property ของเรามาฟิวชั่นกัน
ซึ่งนี้จริงก็อยากจะเสริมนิดนึงนะครับเรื่องของเรื่องของแบรนด์เนาะเพราะว่าถ้าเป็นแบบว่าอ่าพวกชาวญี่ปุ่นที่แบบอีกอีกระดับหนึ่งเลยเนี่ยเขาก็ต้องแบบอยากได้ service บริการด้วยเนาะถ้าเป็นแบบปล่อยเองบางครั้งอาจจะไม่ได้กลุ่มนี้เลย
ครับ ครับ
คือเขาต้องการแบบคนมาดูแลอาหารเช้าหรือว่าผ้าปูทำความสะอาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าแบบโอเคต่อให้ห้องคุณแพงจริงแต่ถ้าไม่มี service ก็อาจจะหลุดไปเลยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อันเหมือนก็แบบเออพี่เอก็เอามาตอบโจทย์คนกลุ่มที่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันถูกไหมครับ
ครับ ก็คือเรารับคนละกลุ่มจากการที่
อืม
ที่เป็นระดับปกติที่ใช้เงินเดือนนะมาเช่า ส่วนใหญ่ service ไม่ต้อง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนอีกเลเวลหนึ่งเนี่ยเขาต้องการ
อืม
service นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าชุดยูนิฟอร์มที่ต้องซักรีดให้
อืม อืม
คนซื้อช่วงแรกๆเราจะทำโปรโมชั่นให้นะครับก็เรารู้ว่า
อ่า
ต้องมีการเร้าใจสักหน่อยนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่เราทำโรงแรมหรืออะไรมาเราก็รู้ว่าช่วงแรกๆกว่าโครงการจะติดเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะการันตีในช่วงต้นให้กับทาง
อ่า อืม
ลูกค้าไปก่อนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราเราคิดว่าเราทำตัวเลขได้แน่ๆเพราะว่าอันนี้มันไม่ เราเราไม่ได้ประเมินจากเพื่อเอามาบวกราคาเราประเมินจากสถานการณ์จริง
อืม เหมือนหุ้นเหมือนกันเนาะคือ
แต่จริงๆเป็นโฉนด
ใช่ใช่เออแต่ความจริงมันมีความคล้ายๆหุ้นเพราะว่าหลายคนครับพี่เอครับเวลาที่เขาจะลงทุนเนี่ยเขาก็อสังหาไม่เอาไม่อยากจะแบบต้องมาเหนื่อยใช่ไหมฮะหุ้นดีกว่าเนี่ยแบบดูตัวเลขขึ้นขึ้นลงปันผลเดี๋ยวโอนมาให้แล้วซึ่งทางนี้เหมือนหุ้นเลยแต่สิ่งที่หุ้นไม่มีเนี่ยในอสังหามีนี่คือการใช้
ครับ อืมครับ อืม ครับ ครับ ครับ
leverage การกู้เงินเพราะว่าบางคนบอกก็จะมีคนขิงกันพี่เอครับสายหุ้นก็เอ้ยนี่ไงสภาพคล่องดีได้ปันผลไม่ต้องเหนื่อยโออสังหาเป็นไงเหนื่อยแย่เลยแต่อสังหาก็จะมาขิงว่านี่เอ้ยฉันกู้เงินได้หุ้นต้องเก็บเงินเองนะกว่าจะซื้อได้แต่พอมาที่มันเหมือนแบบมันจะรวมกันสองอัน
ครับ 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 <laughs> คล้ายๆกันใช่ครับใช่
ก็คือแบบกู้ได้ด้วยแถม
กู้ได้ด้วยกู้ได้ด้วยใช่ครับ
ไม่ต้องมาเหนื่อยยกของ
ครับเดี๋ยวมันจะเห็นตัวเลขหลายๆตัวที่มหัศจรรย์ใน อี อี ซี ขอให้ อี อี ซี มันมันบูมขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันมีแนวโน้มมากกว่าซอยบางซอยในกรุงเทพซะอีกในในความรู้สึกเรานะครับว่า กลางเมือง อี อี ซี หรือกลางเมืองศรีราชาเนี่ยมัน มันมีโอกาสในการเขาเรียกในการเติบโตคือ growth ของทั้งภาวะเนี่ย
อืม
มากกว่า เขาเรียกนะจังหวัดบางจังหวัดซอยบางซอยในกรุงเทพหรือเขตบางเขตในกรุงเทพด้วยซ้ำครับ
ครับพอบอกได้ว่าปันเอ่อการตีค่าเช่าในช่วงสามปีแรกเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเฉพาะช่วง first <laughs> booking ช่วงนี้ก็คือหก
เอ่อ
หกเปอร์เซ็นต์ ให้สามปี
อ่า
นะครับครับหลังจากนั้นเนี่ยเราคาดการณ์ว่าคงไม่อยู่ในช่วง ห้าถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอด
บางคนเนาะกลัวไงว่าช่วงนี้ยังมีคนมาไม่มีคนมายังยังไม่มั่นใจแต่ถ้าเรามีเอ่อโปรแกรม
<laughs> ครับ
ก็น่าจะอุ่นใจเพราะช่วงนี้ราคามันถูกจริงๆแหละแล้วคนรู้ที่ยังไม่ไม่ได้ดีดตัวแพงแต่ว่า
ครับ ครับผม
มีโปรแกรมมาอุ่นใจก็น่าจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับและอย่างหนึ่งเห็นไอ้ผมเห็นด้วยครับการทำโรงแรมทำพวก
ครับ ครับผมครับผม
service ทำพวกร้านค้าช่วงแรกไม่ค่อยมีคนมีคนน้อยอยู่แล้ว
ครับ
ต้องทำตลาดพักหนึ่งจนคนเริ่มติดอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ยพอคนติดปุ๊บเดี๋ยว เขาเรียกว่ารุ่นใหม่อ่ะอ่ะสมมติอ่ะรุ่นรุ่นแรกเอาบริษัท
ใช่
A รุ่นแรกมาแล้วอ๋อติดดีใจใช่ไหมรุ่นสองมาต่อ
นะ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันจะเขาจะหมุนมาเรื่อยๆใครหมดสัญญาที่อื่นก็จะมาหมุนจะหน้าตาคล้ายๆอย่างนั้น
หมุนมาเรื่อยๆใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วผมเห็นว่าที่จริงศรีราชาเองเนี่ยคู่แข่งยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่หมายถึงว่า ถ้าโอ้ที่ไปผมคิดว่ามันน่าจะดึงดูดได้มากเพราะว่าเป็น local ซะเยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นแบบบางครั้งคอนโดธรรมดาหรือคอนโดธรรมดานะค่าเช่าแปดหมื่นผมแบบ
<laughs> ถูก
เอ้ยมันมันคุณดูธรรมดามากแปลว่าคู่แข่งยังไม่ได้ขนาดนั้นถ้าแบบว่ามีแบบ
ใช่ครับ
ในมหาชนไปเนี่ย
ครับ
น่าจะอืมดึงดูดได้ค่อนข้างมาก
ครับผมแล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับก็จะได้รับเกียรติจาก
อืม
สุภจีที่เป็น ซี อี โอ ของ ดุสิต อินเตอร์เนชั่นแนล แล้วก็ทางคุณพีรพงศ์ก็คือ ซี อี โอ เบอร์ใหญ่ของ Origin นะครับท่านก็มาด้วยนะครับถ้าผู้ชมคนไหนที่ที่ดู
ครับ อ่ะ
ดูคลิปนี้ก่อนก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานี้นะครับ
ครับ
ก็เชิญชวนนะครับ หรือว่าลอง
ลองทะเบียนดูเนาะ
ลองลงทะเบียนเข้ามาก่อนลองลองดู
ลองศึกษาดีๆนะครับเพราะการทุนมีความเสี่ยงนะต้องศึกษา ใช้คิดกันเยอะๆนะครับนี่คุยพี่เอมากที่มาคุยกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีคร
ครับผม ครับผม ครับ สวัสัดีครับ
บ